ครับต้องกล่าวยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการสามัคคีธรรมนะครับทุกวันพฤหัสบดี 19:30 น.นะครับเราเข้ามาเพื่อ เตรียมใจเพื่อรับการฟื้นใจในชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานะครับและในค่ำคืนวันนี้นะครับพี่น้องอยากจะนำเรานะครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับให้เราได้มีโอกาสที่จะ แชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะครับแชร์ไปให้กับพี่น้องในคริสตจักรของเรา บางครั้งก็อาจจะ เรียกว่าอะไรสัญญาณอินเทอร์เน็ตเตือนช้าไปนิดนึงนะครับเราก็จะแชร์ผ่าน LINE แชร์ผ่าน Messenger นะครับก็จะไปเตือนให้กับพี่น้องเราได้เข้ามาสามัคคีธรรมซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องในความเหน็ดเหนื่อยในความทุกข์ยากในการเผชิญปัญหาความยากลำบากในแต่ละวันนะครับถ้าเราเองเหมือนรถที่จะต้องเติมน้ำมันนะฮะแล้วเราเติมน้ำมันแบบซุปเปอร์เลยนะครับงั้นเมื่อเราเข้ามานมัสการพระเจ้าเราจะได้รับกำลังใหม่ออกไปสู้ใหม่นะครับออกไปเผชิญกับโลกที่เราเองต้องอยู่นะครับเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้นะครับอยากจะได้มีโอกาส นำเรา สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับเราจะได้มีโอกาสเตรียมใจของเราด้วยกันกับบทเพลงที่บอกว่าข้าจะวางใจในพระองค์ เนื้อเพลงนี้มีความหมายมากๆเป็นคำอธิษฐานที่เราบอกว่าเราจะวางใจในพระเจ้า ทุกเรื่องราวในทุกเรื่องราวนะครับเราจะวางใจในพระองค์ได้เสมอนะครับ นะร้องเป็นและร้องไม่เป็น เราก็จะร้องด้วยใจอธิษฐานด้วยกัน ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆปัญหาที่ข้ามี ข้าจะวางใจพระผู้เลี้ยงที่แสนดีเพราะข้ารู้พระองค์ทรงห่วงใย ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆอย่างเท้าที่ข้าเดิน ข้าจะวางใจทุกเรื่องราวที่เผชิญเพราะพระองค์จะทรงนำข้าไป ข้าจะวางใจ ในทุกๆวันข้าจะวางใจ ไม่ไว้ว วันเพราะข้ามั่นใจ ในรักพระองค์เสมอ ข้าจะวางใจ ในทุกเวลา ข้าจะวางใจ ในคำสัญญาแม้จะเหนื่อยล้า ข้าขอวางใจพระองค์ร้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับพี่น้องร้องด้วยคำอธิษฐานที่บอกกับพระองค์ว่าเราจะวางใจในพระเจ้าของเรา ในทุกเรื่องราว ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆปัญหาที่ข้ามี ข้าจะวางใจพระผู้เลี้ยงที่แสนดีเพราะข้ารู้พระองค์ทรงห่วงใย ข้าจะวางใจในพระองค์ ในทุกๆอย่างเท้าที่ข้าเดิน ข้าจะวางใจทุกเรื่องราวที่เผชิญเพราะพระองค์จะทรงนำข้าไป ข้าจะวางใจ ในทุกๆวันข้าจะวางใจ ไม่ไว้วันเพราะข้ามั่นใจ ในรักพระองค์เสมอ ข้าจะวางใจ ในทุกเวลาข้าจะวางใจ ในคำสัญญาแม้จะเหนื่อยล้า จะขอวางใจพระองค์ แม้จะเหนื่อยล้า จะขอวางใจพระองค์ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราทั้งหลายขอเชื่อและวางใจในพระองค์ ในการเดินติดตามกับพระองค์เราเชื่อและมั่นใจในพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราเสมอทุกวันและทุกเวลา เราขอสรรเสริญพระองค์และฝากมอบเวลาต่อไปไว้กับพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องเราสามารถวางใจในพระเจ้าองค์นี้ได้เสมอนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรานะครับและขอมอบรายการต่อไปให้กับผู้ดำเนินรายการครับ